สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเจ้พรออนทัวร์ มาค่ะ วันนี้ทำแกงเขียวหวานไก่อยากกินขนมจีน แกงเขียวหวานไก่ร้อนๆมาแล้วค่ะ เขียวหวานไก่ใส่ตีนไก่ด้วยใส่ น่องไก่ด้วย เขียวหวานไก่ร้อนๆมาแล้วค่ะ มานะคะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ เราทำแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือ ใส่มันฝรั่งเพราะว่ามีมันฝรั่งเหลืออยู่นิดนึง มะเขือก็โดนน้ำท่วมมันเหลืออยู่แค่เนี้ย เหลืออยู่ต้นเดียว ก็ใส่ในแกงด้วยเอาไว้ทานด้วย น่องไก่ น่องเบิ่มเบิ่มเลยค่ะ รับรองหม้อนี้อร่อย พอนะเป็นคนที่ชอบทานขนมจีนแล้วก็ ใส่น้ำแกงเยอะๆขนมจีนนิดเดียวใส่แกงเขียวหวานเยอะๆ เหมือนกินแกงเขียวหวานใส่เส้นนิดนึงอ่ะ มานะคะทุกคนทานด้วยกัน ดูสิคะ ตีนไก่เน้นๆ พอตุ๋นเอาไว้จน เนื้อนี้นุ่ม เนื้อแทบจะหลุดออกจากกระดูกแล้วนี่เห็นไหม อร่อยรับรอง หม้อนี้ทานได้หลายคนแน่ ถ้าทานคนเดียวก็คง2 วันอีกแหละ รับรองความอร่อยค่ะ มาค่ะ ทุกท่านทุกคนมาเร็วมาทานขนมจีนกันค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ กำลังร้อนๆเลยค่ะ พรทำหม้อใหญ่เลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ ทำเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะดูสิคะ ตีนไก่นี้ตุ๋นซะ เปื่อยนุ่ม รับรองความอร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติเปิดใจมารับชม มาติดตามดูคลิปของเจ้พรออนทัวร์ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ้พรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ